เช้านี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นค่ะทุกคน ช่าง LG ขับรถมาส่งเครื่องอบผ้า สิบ กิโลถึงบ้าน พอเปิดกล่องออกมานะ เห็นตัวจริงแล้วต้องบอกเลยว่า สวยหรูดูพรีเมียมมาก ที่เห็นคือเครื่องอบฝาหน้าขนาด สิบ กิโล เครื่องนี้ช่วยทำให้ผ้าแห้งไวเร็วทันใจค่ะ แถมประหยัดไฟไม่ทำให้ผ้าเหม็นอับอีกต่อไป ระหว่างที่ติดตั้งนะ ช่างก็สอนวิธีใช้งาน ฉันฟังแล้วบอกเลยว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอย
นี่ด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีตัวพวก ชั้นวางเอาไว้อบรองเท้ากับพวกหมอน ชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการให้ถูกกับตัวถังนะครับ เวลา ถังเขาปั่น มันก็จะวางอยู่เฉยๆนิ่งๆของเขานะครับ ตัวนี้ นะครับ เวลาใส่ก็ ใส่เข้าให้ ตรงกลาง
อันนี้ยึด
ใช่ครับ
อันนี้ไว้สำหรับรองเท้าแล้วก็
พวกหมอนพวกตุ๊กตาอย่างเงี้ยครับ เวลาถังเขาหมุน นะครับเขาก็จะอยู่นิ่งๆของเขา ตัวของพวกนี้เขาจะไม่คลุกคลิกตามในตัวถังไม่สัมผัสกับตัวถัง นะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นอบผ้าธรรมดาก็ต้องถอดออกนะครับ แล้วก็ ตัวกรองฝุ่นนะครับ ถอดออกทำความสะอาดได้นะครับ ใช้แปรงขนอ่อนๆขัด แล้วก็ใช้น้ำฉีดนะครับ เป่าให้แห้งแล้วก็ใส่ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จะมีอยู่สองชิ้นนะครับ
อืม
ก็มีสองชั้นกล่อง เวลาถอดออก เขาจะหลุดออกมาทีละชั้นนะครับ แต่เวลาใส่เราสามารถประกอบ ใส่เข้าพร้อมกันได้เลยนะครับ
อืม แอบอันนั้นชิ้นนี้ก็ต้องล้างด้วยใช่ไหมคะ ต้องล้างคู่ไหม
ทั้งคู่ครับ ต้องล้างทั้งสองเลย สักเดือนละครั้งโดยประมาณนะครับ ก็ไม่ถึงกับขนาดต้องล้างทุกครั้งนะครับ เพราะฝุ่นบางทีฝุ่นพวกฝุ่นใยผ้ามันอุดตัน เพราะว่าลมมันจะเป็นระบบลมวน นะครับถ้าเกิดลมมันอ่าไม่วนสังเกตได้ง่ายเลย
อืม
เวลาเรามองที่หน้าตัวเครื่องมันจะเกาะขึ้นเป็นเหงื่อฝ้าเต็มเลยนะครับ เหงื่อน้ำก็
อันนั้นคือ
ก็คือลมมัน
ไม่วนอ๋อ
ใช่ครับไม่วนได้ไม่ดีโฟได้ไม่ดี
อ๋ออ๋อ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราอบเราต้องเห็นเป็นผ้าใสๆเลย
อ๋อ
คนคนไปคนมา
อ่าอ่าถ้า
ตัวนี้จะเป็นแท้งน้ำนะครับ ถอดออกมาเททิ้งได้นะครับ
อืม
เขาก็จะมีแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าจอว่าน้ำเต็มแล้วก็ถอดออกมาเท นะครับ โดยประมาณถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดไม่รอให้เขาแจ้งเตือนก็สักเดือนละครั้งครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ ให้ผมยกเข้าบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เครื่องอบผ้า LG ฝาหน้ารุ่นนี้ สามารถแบ่งชำระรายเดือนในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังค่ะ ยังไม่พอ เรายังมีโปรลดให้ถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง สี่ บิลแรก ถูกขนาดนี้สนใจทักบ้านเขียวมาได้นะคะ